หัวข้อนี้เราจะเรียนอยู่สามลำดับ ลำดับเลขคณิต ลำ ลำดับเรขาคณิต แล้วก็ลำดับฮาร์มอนิก เป็นลำดับที่มีชื่อเรียกเนาะ บางลำดับก็ไม่มีชื่อเรียกนะคะ อ่ะ ทีนี้ลำดับเลขคณิตเป็นยังไง ลำดับเลขคณิตก็คือแต่ละตัวเนี่ยจะเขาเรียกว่าอะไร จะมี จะเป็นลำดับที่แต่ละตัว ตัวแรกกับตัวที่สองเนี่ย จะห่างกันโดยการเอามาบวกเพิ่ม หรือว่าลบ หรือว่าลดลงอะค่ะ อย่างละเท่าๆกัน เช่น อันนี้ เช่นลำดับนี้ สอง อ้าว ทำไมมันเป็นแบบนี้ เช่น สอง สี่ หก แปด เงี้ย ก็คือแต่ละตัวเนี่ยห่างกันสอง โดยการบวกเพิ่มใช่ไหม สองบวกสองก็ได้สี่ สี่บวกสองก็ได้หก นะคะ อันนี้ก็เป็นลำดับเลขคณิตที่มี d คือผลต่าง ผลต่างระหว่างตัวแรกกับตัว ตัวที่สองกับตัวแรก ก็คือสอง พูดง่ายๆก็คือมันบวกเพิ่มไปทีละสอง d ก็เป็นสอง ทันไหม อันนี้คือลำดับเลขคณิตนะคะ อ่ะ ตัวอย่างต่อไป เอาอะไรดี อาจจะแบบลดลงก็ได้ เช่น อ่า หก สาม ศูนย์ ลบสาม ไปเรื่อยๆ อย่างอันนี้ก็เป็นลำดับเลขคณิตที่มี d เท่ากับเท่าไหร่คะ
ดีด้วย
d เท่ากับลบสาม อ่ะ ถ้าลดลงก็คือเป็นลบไป อย่างเงี้ย อ่ะ เป็นลำดับเลขคณิต จะเอาตัวไหนลบตัวไหน จะเอาตัวหลังลบตัวหน้าคู่ไหนก็ได้นะ จะได้เท่ากันนะคะเนี่ย จะเอาสามลบหกก็ได้ ก็ได้ลบสาม หรือจะเอาลบสามลบศูนย์ก็ได้ ก็ได้ลบสาม เท่ากันหมด จะคู่ไหนก็ได้ อ่ะ อันนี้ก็คือดี ทีนี้สมมุติว่าโจทย์ข้อนี้คือให้เราหาพจน์ที่หนึ่งร้อยสิบสองของลำดับเลขคณิตนี้ วิธีการก็คือพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตอ่ะจะเป็นตัวนี้นะคะ พจน์ทั่วไปคือตัวนี้ แสดงว่าโจทย์ข้อนี้ต้องการหาพจน์ที่หนึ่งร้อยสิบสอง นั่งคิดไม่ไหวหรอก ต้องแทนค่าเข้าไปในสูตรที่ครูวงสีแดงไว้ พจน์นี้คือเขาต้องการถามนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูลำดับเลขคณิตนี้ คณิตนี้มีอะไรบ้าง ที่เราจะต้องเอาไปแทน คือเราต้องหา เอ หนึ่ง หา n แล้วก็หา d เอ หนึ่ง คือตัวแรก ตัวแรกคืออะไรคะ เจ็ด n คือพจน์ที่เท่าไหร่ก็พจน์ที่หนึ่งร้อยสิบสอง d คือเท่าไหร่ D คือห้าใช่ไหมเอาสิบสองลบเจ็ดก็ได้ห้านะคะ เนี่ยห่างกันทีละห้าแล้วเราก็เอาเข้าไปแทนในสูตรสูตรของเราก็คือ a n เท่ากับ a หนึ่งบวก n ลบหนึ่ง d ก็เป็น a หนึ่งร้อยสิบสองเท่ากับเจ็ดบวกหนึ่งร้อยสิบสองลบหนึ่งคูณห้าแทนค่าเข้าไปนะคะ เจ็ดบวกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคูณห้า เจ็ดบวกห้า ห้า ห้า ได้ ห้า หก สอง เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้เลยว่า ลำดับเนี้ยไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงตัวที่หนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย ตัวที่หนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยจะมีค่าเท่ากับห้าร้อยหกสิบสอง แบบนี้นะคะอันนี้คือลำดับเลขคณิต ต่อเลยนะขอต่อเลยนะเพราะมันเนื้อหามันเหลืออีกเยอะนะคะ อ่าต่อเลยลำดับต่อไปเอ้ยลืมบอกนิดนึง เขาบอกไว้ด้วยว่าลำดับ เลขคณิตเนี่ย บอกไว้ตรงนี้ลำดับเลขคณิตเนี่ยจะเป็นลำดับที่ลู่ออก เสมอ นะคะคือไม่ต้องนั่ง take limit เลยเป็นลำดับที่ลู่ออกเสมอยกเว้น d เป็นศูนย์ จะลู่เข้าที่เหลือลู่ออกหมด โอเคนะ นะเดี๋ยวครูขีดไว้ให้
สอง
เกินอะ เหมือนมันค้างๆอะ มันเลื่อนแล้วมันค้าง เดี๋ยวเพิ่งซื้อนะ
สอง
อ่ะลำดับเลขาคณิตนะคะ ลำดับเลขาคณิตเนี่ยจะต่างกับลำดับเลขคณิตตรงที่ถ้าเลขคณิตเนี่ยแต่ละตัวห่างกันโดยการเอาไปบวกใช่ไหมแต่ลำดับเลขาเนี่ยแต่ละตัวห่างกันโดยการเอาไปคูณเช่น เช่น หนึ่ง สอง สี่ แปดไปเรื่อยๆอ่ะ เราจะไม่ใช้ d เราจะใช้เป็น r นะคะ r คือจับตัวแรก หารเอ้ยจับตัวหลังหารตัวจับตัวหลังหารตัวหน้าจับตัวที่สองหารตัวที่หนึ่งคู่ไหนก็ได้ค่ะเนี่ยก็จะได้สอง หรือจับสี่ ไปหารสองก็ได้ก็ได้สองเหมือนกันหรือจะจับแปดหารสองก็ได้ก็ได้สองเหมือนกันอันนี้ก็คือ r แต่ละตัวคูณกันไปสองใช่ปะหนึ่งคูณสองได้ตัวนี้ เนี่ยหนึ่งคูณสองก็ได้สองเอาสองมาคูณสองก็ได้ตัวถัดไปเอาสี่มาคูณสองก็ได้ตัวถัดไป และตัวต่อไปคิดว่าเป็นอะไร สิบหกใช่ป่ะแปดคูณสองอย่างเงี้ยอันนี้คือลำดับ เรขาคณิตนะคะอ่ะก็ เป็นอย่างอื่นก็ได้นะเช่น อีกอันนึงแล้วกันร้อย ห้าสิบ
แปดหารสี่ดีกว่า
ยี่สิบห้า ฮะ
แปดหารสี่ดีกว่า
แปดหารสี่ก็ได้สอง อืม
แปดเจ็ด สองแปดสามสอง
เอ้ยเขียนผิดนี่ว่าเออใช่สี่สี่สี่สงสัยรีบไปหน่อย
รวมกัน
อ่ะแล้วตัวนี้ล่ะคิดว่าตัวต่อไปเป็นอะไรเนี่ย เป็นห้าใช่ไหม R ก็คือห้าถูกปะ เอ้ยไม่ใช่ห้าสิ R ต้องเป็นมันลดลง
ลดลง
ต้องเป็นหนึ่งส่วนห้า ถูกปะเอาหนึ่งส่วนห้าไปคูณหรือเอาห้าไปหารนั่นแหละอันเดียวกันนะคะก็คือจับตัวหลัง หารตัวหน้า ห้าสิบหารร้อยนั่นเองก็ตัด อ่าตัดตัด
หนึ่งหารร้อย
เขียนไปโดนยางลบ ห้าสิบหารร้อย ห้าสิบตั้งเอาร้อยไปหาร ห้าสองสิบอ่า หืมไม่ใช่หนึ่งส่วนห้าดิต้องเป็นหนึ่งส่วนอะไรสองครูจะไม่เร่งแล้วนะเร่งแล้วผิดเลย อ่าหนึ่งส่วนสองก็คือเอาสองไป หารเนาะเอาสองไปหารนั่นเอง อ่ะทีนี้พจน์ทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะคะเมื่อกี้พจน์ทั่วไปเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้พจน์ทั่วไปเป็นตัวนี้นะ อ่ะเรามาดูข้อนี้กันเขาบอกว่าให้หาพจน์ที่สิบสองใช่ไหม แสดงว่าโจทย์เนี่ยต้องการหา A สิบสอง A หนึ่งคืออะไรข้อนี้
เอ
ร้อยยี่สิบแปด ตัวแรกนะคะ R คือเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบแปด
เอาเอาคู่ง่ายๆเอาคู่นี้ ลบสิบหกหารสามสิบสอง สิบหกหนึ่งเป็นสิบหกสิบหกสองสามสิบสอง ได้ติดลบด้วย หนึ่งส่วนสอง n คือร้อยเอ้ย n คือสิบสองเนาะ อ่ะเราก็ไปแทนค่าในพจน์ทั่วไป นี้ในกรอบสี่เหลี่ยม จาก an เท่ากับ a หนึ่ง r ยกกำลัง n ลบหนึ่งอ่ะเอากรอบสี่เหลี่ยมมาเขียนตรงนี้ a หนึ่งแทนเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปด r แทนเป็นลบหนึ่งส่วนสอง n แทนเป็นสิบสองลบหนึ่ง วิธีคิดนะ เปลี่ยนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเป็นสองยกกำลังอะไร สองยกกำลังอะไรได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปด
R ยกกำลัง
สองคูณกันกี่ครั้งได้ร้อยยี่สิบแปด นะสองสองสี่สี่สองแปดแปดสองสิบหกสิบหกสองสามสิบสองสามสิบสองสอง หกสิบสี่หกสิบสี่สอง ก็ร้อยยี่สิบแปดก็มีกี่ตัว
เจ็ด
เจ็ดตัวก็สองกำลังเจ็ดนะคะ อันนี้ก็ลบหนึ่งส่วนสอง ยกกำลังสิบเอ็ด ทีนี้อันนี้ก็เขียนเป็นอย่างนี้ก็ได้สองกำลังเจ็ดคูณกับลบหนึ่งยกกำลังสิบเอ็ดส่วนสองกำลังสิบเอ็ด สองตัวนี้ตัดกันได้ เหลือสองยกกำลังอะไร
ยกกำลัง สี่
สี่ สองยกกำลังสี่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สิบหกอ่าลบหนึ่งยกกำลังสิบเอ็ดมีค่าเท่ากับเท่าไหร่
ลบหนึ่ง
ลบหนึ่ง เสร็จแล้ว เป็นลบหนึ่งส่วนสิบหกนะคะ อันนี้ก็คือเป็นลำดับเรขาคณิตซึ่งเขาบอกว่า ลำดับเรขาคณิตเนี่ย ถ้า r อยู่ในช่วงนี้ นะคะ คือ มากกว่าลบหนึ่งแต่น้อยกว่าเท่ากับหนึ่งเนี่ยเป็นหนึ่งได้ ลำดับเรขาคณิตเนี่ยจะลู่เข้าหาศูนย์แต่ถ้า absolute ของ r เนี่ย มากกว่าหนึ่ง ก็จะลู่ออกไปเลยก็คือยกเว้นตัวนี้ก็คือลู่ออกไปเลย นะคะ ทีนี้บางหนังสือบางเล่มเนี่ย หนังสือบางเล่มเนี่ย เขาจะไม่ถือว่า r เท่ากับหนึ่งเนี่ยเป็นลำดับเรขาคณิตนะ แต่บางเล่มก็บอกว่าเป็นบางเล่มก็บอกว่าไม่เป็นได้ทั้งคู่นะคะเพราะว่า r เท่ากับหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือลำดับเลขคณิตที่ d เป็นศูนย์ ทันไหมเพราะว่า r สมมติว่า r เป็นหนึ่ง ก็จะได้ตัวเดิมเช่นตัวแรกเป็นสองก็จะได้สอง สอง สองไปเรื่อยๆถูกปะเพราะ r เป็นหนึ่งก็คือหนึ่งไปคูณเรื่อยๆอันเนี้ยก็คือเป็นทั้งลำดับเลขแล้วก็เลขาเพราะว่า d ก็เป็นอะไรเหมือนกัน ศูนย์เหมือนกันคือแต่ละตัวเนี่ยไม่ห่างกันเลย อ่ะในกรณีนี้ก็จะลู่เข้าถ้ามันเท่ากันพูดง่ายๆคือเลขมันเท่ากันหมดเนี่ยก็จะลู่เข้านะคะ ไม่จดเลยใช่ไหมไปต่อเลยนะ
จะแคปลงนะครับหรือว่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแคปลงให้
วิดีโอเลยครับ
อ่าเดี๋ยวแคปลงให้ ลำดับต่อไปเลยนะ เรามีลำดับอยู่สามลำดับพิเศษนะคะ
โอ้โหอยากดูเลย ยาวเลยงั้น
ลำดับต่อไปคือลำดับฮาร์มอนิกลำดับฮาร์มอนิกเนี่ยเป็นส่วนกลับของลำดับเลขคณิต อืมคือเป็นเศษหนึ่งส่วนลำดับเลขคณิต เช่นตัวนี้ สอง ห้า แปด สิบเอ็ด สิบสี่ เนี่ยนะคะ ก็เป็นยังไง เอา สอง ห้า แปด สิบเอ็ด สิบสี่ มาคิดซิว่าเป็นลำดับอะไร เป็นลำดับอะไรเนี่ย
สาม
ห่างกันเท่าไหร่
สาม
ห่างกันสามโดยการเอาไปทำอะไร
สอง
บวก ถ้าเอาไปบวกก็เป็นลำดับอะไร
ลำดับ
อ่า ลำดับเลขคณิต
เฮ้ย
D ก็คือสาม เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือเป็น ก็คือเป็นลำดับฮาร์มอนิกไง เพราะว่ามันเป็นส่วนกลับของลำดับเลขคณิตอ่ะ มันเป็นหนึ่งส่วนของลำดับเลขคณิต มันก็จะเป็นลำดับฮาร์มอนิก อ่ะ เหมือนเราจะแบบเข้าใจแต่ก็แบบอาจจะมึนๆงงๆเนาะ อ่ะ ครูลอง ครูจะยกตัวอย่างลำดับให้แล้วเราดูว่าเราดูออกไหมว่าเป็นลำดับอะไร อ่ะ เช่น อะไรดีอ่ะ นึกไม่ออกอ่ะ เราเป็น สี่ ลบสี่ สี่ ลบสี่ อ่ะ อีกอันหนึ่งนะ ห้า เจ็ด เก้า ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนสี่ อ่ะ ไปเรื่อยๆ
ขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อยบวกขึ้นไปเรื่อย
อันลำดับแรกเป็นลำดับอะไร ลำดับเลขคณิตเหรอ
ลำดับอันที่สอง
ลำดับอันที่สองเป็นลำดับอะไร
เลขา
อ่ะ ลำดับแรกเป็นลำดับอะไร
เลขคณิต เลขา
เป็นลำดับเลขาคณิตใช่ไหม อ่า เพราะว่า R มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ใช่เหรอ
หนึ่ง
R มีค่าเท่ากับลบหนึ่ง วิธีการคิดง่ายๆก็คือเอาตัวหลังตั้ง
ก็สี่
หารตัวหน้า อ่า สี่ลบสี่หารสี่เนี่ยได้ลบหนึ่ง ไม่ว่าจะเอาคู่ไหนเนี่ยก็จะได้เท่ากัน แต่ถ้าเป็นลำดับเลขเนี่ย ถ้าเราคิดว่าเป็นลำดับเลขใช่ไหม ก็เอาตัวหน้าทำอะไรกับ เอาตัวหลังทำอะไรกับตัวหน้านะ ลบตัวหน้า อ่ะ อ่ะ ลองใช้วิธีโดยการลบนะ เป็นลบสี่ลบสี่ได้เท่าไหร่ ลบแปด อ่ะ แล้วลองคู่นี้นะ เป็นสี่ลบกับลบสี่ได้แปด เห็นปะ ไม่เท่ากัน ก็จะไม่ใช่ลำดับเลขคณิต ทันไหม แต่ถ้าเราคู่นี้ อ่ะ เราเอาคู่นี้ มันจะเป็นสี่หารลบสี่ก็ได้ลบหนึ่งเท่ากัน อ่ะ เนี่ย พิจารณาคู่ไหนต้องเท่ากันหมด เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเลขาแต่ไม่เป็นเลขนะ ข้อข้อสองล่ะเป็นลำดับอะไรคะ
ไม่ต้องเลย
เลข อ่ะไอเลขก็ต้องเป็น d อ่ะ d เท่ากับเท่าไหร่ สอง ข้อต่อไปล่ะเป็นลำดับอะไร
ฮาร์โมนิก
ฮาร์มอนิกอ่า d เป็นเท่าไหร่เหมือน d เป็นเท่าไหร่ฮาร์มอนิกอันเนี้ย หนึ่งถูกต้องสองสามสี่ห่างกันหนึ่งอ่า